กระทรวงคมนาคมเกาหลีใต้เตรียมส่งกล่องบันทึกข้อมูลการบินไปยังสหรัฐเพื่อวิเคราะห์ร่วมกับคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติสหรัฐ เนื่องจากอุปกรณ์ดังกล่าวได้รับความเสียหายจนเกาหลีใต้ไม่สามารถกู้ข้อมูลได้เองครับ
파손된 비행기록 장치는 국내에서 자료 추출이 불가한 것으로 판단됨에 따라 미 교통안전위원회와 협조를 통해 미국으로 이동하여 어, 분석하는 방안을 어, 오늘 합의하였고.
ด้านเจ้าหน้าที่สามารถกู้ข้อมูลจากเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบินได้แล้วนะครับและเตรียมแปลงข้อมูลทั้งหมดเป็นข้อความเสียงอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลชุดนี้น่าจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ทราบถึงการสนทนาในห้องนักบินก่อนที่สายการบินเจจูแอร์เที่ยวบิน เจ็ด ซี สองสองหนึ่งหก จะประสบอุบัติเหตุ ทีมสืบสวนกำลังตรวจสอบปัจจัยเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนจากจำนวนผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องบินชนนกความผิดพลาดของอุปกรณ์ไปจนถึงปัจจัยทำให้นักบินรีบนำเครื่องบินลงจอดอย่างรีบร้อนครับ และวันนี้ครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เที่ยวบิน เจ็ด ซี สองสองหนึ่งหก ประสบอุบัติเหตุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนได้แล้วและส่งร่างผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด คนคืนให้แก่ครอบครัวแล้วครับ